มาแล้วมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันแรกของ BMW กับเจ้าตัว CE ศูนย์ สี่ คันนี้ สมรรถนะจะเป็นยังไง จะแรงแค่ไหน เดี๋ยววันนี้จะไปทดสอบกัน โย สวัสดีครับผมผมเบลที่ช่อง Welldone Guarantee อย่างนี้นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ BMW บาร์เซโลนามอเตอร์นะครับ ที่วิภาวดีนะครับ มาลองกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันนี้นะครับ BMW CE ศูนย์ สี่ นะครับสำหรับเจ้าตัวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าได้เห็นครั้งแรกในงาน Motor Expo นะทาง BMW เนี่ยได้เอามาโชว์นะเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกว่าเป็น big สกูตเตอร์ขนาดใหญ่เลยนะฮะ ดีไซน์นี่ต้องบอกว่านี่มันคือรถแห่งอนาคตชัดๆเลยนะครับ หากดูมิติตัวรถแล้วนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โหมีความยาวที่ค่อนข้างยาวเลยนะ ความยาวจากล้อหน้าถึงล้อหลังนะครับอยู่ที่ สองพันสองร้อยแปดสิบห้ามิลลิเมตรนะฮะหรือประมาณ สองจุดสอง เมตรนะฮะถือว่าใหญ่มากๆเลย หน้ากว้างขนาด แปดสิบห้า เซนติเมตรนะครับ ส่วนความสูงจากพื้นนะฮะจากถึงเบาะนั่งเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด เซนติเมตรนะก็ถือว่าขี่ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือน้ำหนักของคันนี้นะหนักถึง สองร้อยสามสิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับ เพราะว่ามีแบตเตอรี่นะฮะถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยน้ำหนักก็คือจะหลักๆ ก็คืออยู่ที่แบตเตอรี่นี่เองนะครับ โดยแบตเตอรี่ตัวนี้นะจะอยู่ตรงกลางนะด้านในนะครับเนี่ยด้านในนะฮะแบตเตอรี่จะอยู่โซนตรงนี้นะครับนี่อยู่ตรงตรงนี้เนี่ยตัวรถตรงนี้เลยนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นที่เก็บของนะฮะซึ่งแบตเตอรี่จะเป็นขนาด แปดจุดห้า กิโลวัตต์อาวนะเป็นลิเธียมไอออนนะครับตอนหนึ่งการชาร์จจะวิ่งได้ระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู เอ็ม ที ซี นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของขุมพลังกันบ้างนะครับ มอเตอร์นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์ พี เอ็ม เอส เอ็ม นะครับ จะเป็น Mid Drive Motor นะขนาด สามสิบเอ็ด กิโลวัตต์นะฮะ ให้แรงม้าถึง สี่สิบสอง แรงม้า แรงบิด หกสิบสอง นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์ที่ต้องบอกว่าหล่อเย็นด้วยระบบ Liquid Cooling นะครับ ก็คือมีน้ำมัน oil อยู่ในชุดมอเตอร์นะครับอ่าพอมอเตอร์ส่งกำลังมาปุ๊บเนี่ยก็จะผ่านชุด gearbox นะฮะจะมี gearbox แล้ว gearbox เนี่ยถึงจะส่งนะฮะกำลังมาที่ล้อโดยใช้สายพานชุดนี้นี่ครับศูนย์ถึงห้าสิบนะฮะเขาบอกใช้เวลาแค่ สอง วินิดๆเองนะครับ นี่คือระบบส่งกำลังของเจ้าตัวรถคันนี้นะ ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันนะครับ ตัวหน้าจอนะฮะเป็นจอ แอล อี ดี Display ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับนี่เปิดขึ้นมาปุ๊บแหมมันจะ run ขึ้นมานะครับ BMW Motorrad นะฮะแล้วก็บอกสเปคนะครับ ทีนี้เรามาดูนะฮะปุ่มกดนะครับ ก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัว จี เอส นะฮะก็จะมีปุ่มเมาส์นะคลิกนะขึ้นลงซ้ายขวานะครับ มีเมนูนะครับอ่ามีเกียร์ถอยหลังนะครับ อันนี้คือเราสามารถกดถอยหลังนะครับ ก็คือกดค้างแล้วก็บิดได้ มีโหมดการขับขี่นะครับอ่าโหมดการขับขี่จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ตัวปิดเปิดสวิตช์นะ เพื่อเพราะมันเป็นรถไฟฟ้ามันไม่มีเสียงนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นตัว safety นะครับ พอมองลงมาปุ๊บนี่ มันจะมีปุ่มกดนะฮะ จะมีช่องเก็บของนี่จะมีกล้องเก็บของอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นกุญแจ keyless นะฮะ ก็คืออยู่ใกล้ๆ ก็สามารถสตาร์ทได้แล้วนะฮะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นช่อง สิบสอง โวลต์นะฮะ ก็คือเป็นรูเหมือนที่จุดบุหรี่นะครับ ด้วยว่ามันเป็นมอเตอร์ไซค์มันก็เลยจะเล็กกว่ารถยนต์นะฮะ ตรงนี้ สิบสอง โวลต์นะครับ ส่วนอันนี้เปิดมาจะเป็นรูที่เป็น Type ทู ในการชาร์จรถนะครับ ซึ่งการชาร์จเนี่ยก็ทำได้ทั้งสองแบบคือชาร์จแบบใช้ Emergency ตัวรถเนี่ยจะแถม Emergency Plug นะฮะ ขนาด สองจุดสาม กิโลวัตต์เนี่ย ถ้าชาร์จเต็มนะศูนย์ถึงร้อยเนี่ยก็ต้องใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงกว่าๆนะครับ เพราะตัวนี้จ่ายได้กำลังสูงสุด สองจุดสาม กิโลวัตต์ ถ้าเราไม่ใช้ Emergency เนี่ยเราสามารถใช้ Home Charger นะครับ หรือไอ้ที่ชาร์จรถยนต์เนี่ยสามารถชาร์จด้วยกันได้นะ ตัวหัว Type ทู นะครับ สามารถชาร์จได้นะ สูงสุด หกจุดเก้า กิโลวัตต์นะฮะ ถ้าอันนี้ก็ใช้ประมาณเวลาประมาณชั่วโมงนิดๆก็เต็มแล้วนะฮะศูนย์ถึงร้อยนะครับ ซึ่งถือว่าผมว่าดีมากๆเลยนะ สามารถขี่แล้วก็ไปชาร์จตามปั๊มได้เลยนะครับ แล้วก็ช่องเก็บของแน่นอนนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ต้องเปิดสวิตช์ก่อนนะฮะ ต้องเปิดสวิตช์รถก่อนมันถึงจะเปิดล็อกนะ มันเป็นตัวล็อกแบบไฟฟ้านะครับ แม่เท่จริงๆนะตัวรถนะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยนะเป็น เอ บี เอส Disc Brake หน้าหลังเลย ช่วยในเรื่องของตัวรถเพราะว่ารถสมรรถนะมันสูงนะครับ แรงมากๆเลย ทีนี้นะครับเราจะลองฟังเสียงมอเตอร์ของตัวนี้นะครับเนี่ยเราก็กำเบรกนะครับแล้วกดสวิตช์ตัวลงนี้ หน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดตรงนี้นะฮะเป็นขึ้นเป็นเลขใหม่นะครับ สามารถบิดนะฮะฟังเสียง นี่นะฮะ โอ้โห เสียงยังหวานเลย นี่นะฮะให้ฟังเสียงนะครับ มอเตอร์นะครับโหมดการขับขี่นี่มีสี่โหมดนะครับอ่ามีโหมดอะไรบ้างนะครับมี Road Dynamic นะครับ Dynamic ก็คือโหมดสปอร์ตนะครับอ่ามี Road นี่ก็คือตามถนนดำนะครับมีโหมด Eco ก็คือโหมดประหยัด นะครับแล้วก็มีโหมด Rain ฝนตก อ่า Road Dynamic Eco แล้วก็ Rain นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะลองทั้งสี่โหมดเลยนะครับที่สำคัญคือเวลาบิดเนี่ยฮะ เนี่ยจะเห็นว่ามันจะขึ้นนะฮะแล้วก็จะ regen กลับมาได้ด้วยนะฮะมีการชาร์จนะครับตอนนี้แบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็ระยะทางได้ประมาณร้อยนิดๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองว่า consumption เนี่ยตอนที่วิ่งเนี่ยต่อระยะทางเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนที่เราจะไป test นะฮะอยากให้เห็นสรีระตอนที่นั่งอยู่นะครับเจ้าตัวนี้นะฮะพอลองคล่อมแล้วนะครับด้วยที่ว่ามันมีแบตเตอรี่อยู่ระหว่างขานะขนาด แปดจุดห้า กิโลวัตต์อาวนะครับนี่ผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะครับก็จะใช้เท้าเนี่ยประมาณปลายเท้านะครับในการประคองรถนะครับก็ซึ่งถือว่าไม่ได้หนักมากนะครับก็อยู่ประมาณนี้ นี่ นะฮะส่วนการนั่งนะครับก็คือจะนั่งแบบสไตล์ big scooter นะก็คือนั่งแล้วเท้าเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า ก็ถือว่านั่งสบายนะ ไม่ได้ take ตัวขึ้นมายากนะครับ น้ำหนักในการขึ้นรถตัวคันนี้นะฮะ ถือว่าไม่ได้หนักมาก คือจุดน้ำหนักเนี่ยมันอยู่อยู่ต่ำใต้ท้องรถนะฮะ ตรงบริเวณตรงนี้ทำให้เวลา take รถขึ้นมาค่อนข้างที่จะเบานะฮะ เบากว่ารถน้ำมันอีกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปทดสอบขี่ออกถนนกันนะครับ ทีนี้ผมจะจัดทริปนะฮะ ก็เนี่ยเราเข้าไปในโหมดนะครับ ก็จะมี My Vehicle นะฮะ นี่เราเข้าเข้าโหมดเลยนะครับ แล้วก็เลือก อ่า เนี่ยครับขึ้นตัวรถเนี่ยมันจะมี status บอกนะแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า อันนี้เหลือระยะทางวิ่งได้ หนึ่งร้อยสาม กิโลเมตรนะครับ เนี่ยการกินพลังงานอยู่ที่ สี่จุดสาม กิโลวัตต์อาวต่อ ร้อย กิโลเมตรนะครับ อ่า เดี๋ยวเรา คลิกไปนะฮะ อันนี้เป็นตัวรายละเอียดนะครับที่ จะเอามา set trip นะฮะ เดี๋ยวเรา set trip ก่อน นะฮะ เลือก set trip อ่า reset all แม่งเลย อ่า โอเค ปั๊บ โอเค นะฮะ เรียบร้อย อ่า reset ศูนย์หมดแล้วนะครับ เราจะได้ดู consumption กัน ส่วนแบตเตอรี่นะครับ อ่า เดี๋ยวเรากลับมาก่อน แบตเตอรี่ตอนนี้นะครับ เหลืออยู่ที่ อันนี้มีแรงดันลมบอกนะ ลืมบอกไปนะ มีแรงดันลมบอกด้วย แล้วก็บอกความร้อนตัวรถของมอเตอร์ด้วยนะครับ เนี่ย มีอยู่ตรงนี้นะฮะ แรงดันล้อหน้าล้อหลังนะครับ นี่ อันนี้เป็นระยะที่วิ่งมาทั้งหมดนะฮะ ซึ่งตัวเนี้ยต้องอย่าลืมว่ามันมีการ maintenance นะ หนึ่งพัน โลแรกต้องเข้ามาเช็คระยะนะครับ มีการถ่ายน้ำมันชุดเกียร์ มีการถ่ายน้ำมันตัวมอเตอร์นะครับ พวกของเหลวนะครับ แล้วก็เช็คทุกหนึ่งหมื่นโลเหมือนปกติเลย อ่า โอเค เนี่ยเราออกมานะครับ แล้วเราก็ แบตเตอรี่มันจะบอกมาเหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิ่งได้ หนึ่งร้อยสาม กิโลเมตร อันนี้คือหน้าหลักนะฮะที่เราจะเห็น ส่วนนี้ทริปนะผมเซตเป็นศูนย์หมดแล้ว เพื่อจะวัดค่า consumption งั้นเดี๋ยวเราไปเอาหมวกกันนะครับ มาลองเกียร์ถอยหลังกันสักหน่อย นะฮะ นี่เกียร์ถอยหลังนะครับ กด กำเบรกก่อนนะฮะ ให้อยู่ในโหมด ready นะครับ แล้วก็กดเกียร์ถอยหลังค้างไว้ แล้วก็ค่อยบิดฟ้าบนี่ เกียร์ถอยหลังนะฮะ รถมันใหญ่แล้วก็หนักนะครับ ต้องมีเกียร์ถอยหลังช่วยนะฮะ นี่ เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราไปลองกันมาอ่ะฮะ เออถอนหมวกกัน ขี่มันมากบอกเลย โคตรมัน ผมก็ทดสอบขี่นะฮะทั้งสี่โหมดเลยนะครับก็คือจะเป็นโหมด Eco Road Dynamic แล้วก็ Rain นะฮะสิ่งที่มันแตกต่างกันเลยก็คือการตอบสนองความไวในการตอบสนองของคันเร่งที่เป็นไฟฟ้านะครับซึ่งต้องบอกว่าคือถ้าเป็น Eco เนี่ยการตอบสนองก็จะช้านะครับ Dynamic เนี่ยจะขี่มันสุดเพราะว่ามันแบบบิดได้ทางท่วงทีนะถ้าเป็น Rain นะครับก็คือบิดแล้วเนี่ยมันจะเหมือนว่ามันกันที่ล้อจะฟรีหรือมันจะลื่นนะครับเพราะว่าพอมันเป็นไฟฟ้าเนี่ย torque มันมาทันทีนะถ้าบิดเร็วไปนิดนึงตูดมันอาจจะปัดได้นะครับดังนั้นนะการขี่ทั้งสี่โหมดนะผมว่า Dynamic มันสุดนะลองมาก็ Road นะครับคือแบบว่าพอผ่อนคันเร่งปุ๊บเนี่ยมัน regen ทันทีนะครับเออมันผ่อนคันเร่งให้ไม่ต้องกลัวนะว่าจะเอาไม่อยู่นะครับแค่ผ่อนคันเร่งเนี่ยมันจะเหมือนชะลอด้วย regen นะครับแล้วก็ปั่นไฟกลับมาด้วยนะครับทีนี้เราต้องมาดูเรื่องของ consumption กันสักนิดหนึ่งนะครับตอนนี้แบตเตอรี่นะครับเหลืออยู่ที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งตอนที่เราออกไปนะครับก็คือแบตเตอรี่จะอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับเอา เก้าสิบห้า ลบ แปดสิบสอง นะครับหายไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่ แปดจุดห้า กิโลวัตต์นะฮะ แปดจุดห้า เนี่ยเราหารร้อยเลยก็ ศูนย์จุดศูนย์แปดห้า นะครับแล้วก็คูณด้วย สิบสาม นะครับหารด้วยระยะที่เราวิ่งไป สิบสี่จุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับอ่าหารด้วยระยะทาง สิบสี่จุดหนึ่ง นะฮะ กลายเป็นว่าตอนนี้ consumption ที่ผมลองบิดนะฮะลองเร่งจากศูนย์แล้วก็ผ่อนนะขี่ในตรงวิภานะครับ สามสี่ รอบนะฮะตกกิโลเมตรละ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดแปด กิโลวัตต์อาวต่อกิโลเมตรนะครับถ้าคูณค่าไฟเข้าไปนะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดหก นะครับโลละ สามสิบเจ็ด สตางค์ลดหนัก สองร้อยสามสิบเอ็ด กิโลนะครับโอ้โหบิดไปพุ่งนะขี่นี่สมรรถนะดีมากนะครับต้องบอกว่า ไม่น่าเชื่อนะกินไฟแค่โลละ สามสิบเจ็ด สตางค์นะครับโอ้โหกินไฟน้อยมากนะฮะขาตั้งนี่ยังเท่เลยนะขาตั้งข้างนะครับดีไซน์นี่ยังดู เท่กับตัวรถนะฮะซ่อนไว้นะครับนี่ เท่ยันขาตั้งจริงๆนะครับ และที่สำคัญนะฮะขี่ไปเนี่ยนอกจากนอกเหนือจากความเงียบนะความแรงแล้วเนี่ยสมรรถนะนะครับมี regen brake ช่วยเพื่อให้เอาอยู่นะครับช่วงล่างต่อให้เป็น swing arm เดี่ยวนะฮะมีโช้คด้านหลังอันเดียวเนี่ยก็รู้สึกว่าขับแล้วนุ่มมากเบา จะเรียกว่าเบาเลยไหมขี่ง่ายนุ่มเงียบและก็แรงด้วยในเวลาเดียวกันนะซึ่งต้องบอกเลยว่า มันเป็นประสบการณ์ใหม่นะที่ผมลองขี่ Big Scooter แล้วว้าวนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับต้องบอกว่าค่าตัวนะของคันนี้นะฮะอยู่ที่ แปดห้าเก้า นะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะก็พูดได้ว่าแทบจะซื้อรถเก๋งได้คันหนึ่งเลยนะครับต้องเป็นคนที่ใจรักนะชอบมอเตอร์ไซค์ BMW แต่ถ้าใครขี่ จี เอส อยู่แล้วนะครับช่องช่วงล่างนิ่มๆอันนี้อาจจะช่วงล่างไม่นิ่มเท่า จี เอส นะฮะแต่โดยรวมนะครับผมว่าเป็น big scooter ที่ขี่นิ่มและนุ่มและแรงอยู่ในคราวเดียวกันนะฮะสำหรับเจ้าตัว ซี อี ศูนย์ สี่ คันนี้เลย สำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันแรกของ BMW นะ ซี อี ศูนย์ สี่ คันนี้นะครับตอนนี้นะเปิดให้เฉพาะทางสื่อนะครับมาทดลองขับนะยังไม่ได้เปิดให้คนทั่วไปมานะครับเพราะว่าด้วยจากรถมันมีจำนวนจำกัดนะตอนนี้เริ่มส่งมอบไปแล้วนะน่าจะประมาณสิบคันนะครับอย่างที่บอกนะครับมันเป็นการนำเข้าทั้งคันจากเยอรมันราคาเลยยังแรงอยู่นะไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยจะมาประกอบในไทยไหมถ้ามาประกอบในไทยราคาจะถูกลงหรือเปล่ายังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะฮะถ้าใครอยากมาดูก็มาติดต่อได้ที่โชว์รูมนะ BMW Barcelona Motor นะสาขาวิภาวดีขาเข้านับเลยแยกเซ็นทรัลลาดพร้าวมานะครับเนี่ยเลี้ยวมามุ่งหน้าไปสุทธิสารนะจะเจออยู่ด้านซ้ายมือเลยกับศูนย์ BMW Barcelona Motor ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณทาง BMW Thailand นะที่เอามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันแรกมาให้ลองนะผมเชื่อว่าในอนาคตมันคงจะมีมอเตอร์ไซค์สมรรถนะสูงนะครับอย่าง BMW คันนี้เข้ามาแข่งนะความน่าสนใจของตลาดมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านี่น่าจะเพิ่มมากขึ้นนะครับเป็นไงกันบ้างนะครับวันนี้นะผมพามาทดลองนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้าเจอรุ่นไหนน่าสนใจจะไปทดสอบให้ดูกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับโอ้โหหัวจะไหม้